สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ BKM Recommend Product ครับ อยู่กับผมธนพลนำนาผล Direct Marketing ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงสินค้าของทาง BUSSOLA ที่ทำให้ท่านผู้ชมได้ว้าวแน่นอน จะเป็นอะไรนะครับ ไปดูกัน ครับ และสินค้าอยู่ตรงหน้านี้นะครับ จะเป็นจานตัดโคนเปลี่ยนใบเร็วนะครับ โดยเราเนี่ยจะมาโชว์ให้เห็นว่าองค์ประกอบของจานตัดโคนเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็วิธีการใช้เนี่ยนะครับ จะเป็นยังไง มาดูกันครับ ครับ ในส่วนประกอบตัวแรกนี้นะครับ จะเป็นตัวส่วนของจานนะครับ โดยจะเห็นได้ว่าตรงขอบของจานครับ จะถูกเชื่อมด้วยทังสเตนนะครับ เพื่อลดการเสียดสีของจานกับดินนะครับ แล้วก็ลดการสึกกร่อนของจานด้วยครับ ในส่วนประกอบต่อไปนะครับ จะเป็นส่วนประกอบของใบมีดตัดโคนนะครับ โดยที่เห็นอยู่นี้นะครับ จะเป็นใบมีดที่มีขนาด 5 มิล โดยจะเป็นคมสองข้างแบบ slope นะครับ ซึ่งถามว่าทำไมถึงต้องคม slope นะครับ ก็เพราะว่าเพื่อเวลาตัดโคนเนี่ยจะได้ตัดได้เฉียบ แล้วก็ตออ้อยไม่แตกครับ เราจะเห็นได้ชัดว่าตัวใบมีดเนี่ยที่คมสองข้างเนี่ยสามารถใช้ได้ตั้งถึง 4 ฝั่งเลยนะครับ ตอนแรกที่ใช้จะใช้เป็นฝั่งนี้ ถ้าฝั่งนี้เกิดการสึกหรอเสร็จแล้ว เราสามารถขยับมาใช้อีกฝั่งหนึ่ง และส่วนถ้าอยากใช้ในฝั่งที่ยังไม่ได้ถูกใช้งานนะครับ สามารถนำใบมีดตัวนี้ไปใส่ในจานอีกฝั่งได้นะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวลิ่มนะครับ ซึ่งในตัวจานตัดโคนปกติเนี่ยจะต้องเวลาที่จะล็อกจานเข้ากับใบมีดนะครับ หรือจะล็อกใบมีดเข้ากับจานเนี่ย เราจะต้องขันน็อตตัวใบมีดให้เข้ากับจานครับ แต่ทางเรานะครับ ในตัวจานตัดโคนเปลี่ยนใบเร็วเนี่ย เราสามารถใช้แผ่นลิ่มตัวเนี้ยในการล็อกใบมีดเพื่อเข้ากับจานได้ครับทำให้การทำงานเนี่ยได้เร็วขึ้นนะครับ หลังจากที่ได้เห็นส่วนประกอบของจานตัดโคนเปลี่ยนใบเร็วทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใส่ให้ดูนะครับ ว่าใส่ยังไงใส่ได้ไม่ยากและใส่ได้เร็วครับ จะเป็นในส่วนของการประกอบใบมีดเข้ากับจานนะครับ โดยเริ่มแรกเนี่ยเราจะนำใบมีดเข้าไปในซองจานนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าใบมีดเนี่ยสามารถปรับระดับได้ เพราะว่าในซองจานนั้นมีหมุดล็อกของตัวใบมีดอยู่นะครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการนำลิ่มเข้าไปใส่ในตัวซองจานฝั่งตรงข้ามกับใบมีดนะครับ แล้วจากนั้นก็ตอกเข้าไป จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าใส่ได้ง่าย ใส่ได้เร็ว และประหยัดค่าน็อตได้ด้วยครับ สำหรับที่หลายท่านสงสัยนะครับว่าถ้าเราใส่ลิ่มไปแบบนี้แล้วอ่ะลิ่มจะแน่นไหม ผมขอบอกเลยนะครับว่า หลังจากที่ใบจานทำงานเนี่ย จะทำให้เกิดแรงเหวี่ยงนะครับ ซึ่งแรงเหวี่ยงตัวเนี้ยจะทำให้ลิ่มอ่ะเข้าไปแน่นมากขึ้นอีกนะครับ จะยิ่งแน่นเข้าไปอีก แล้วสำหรับหลายท่านตอนนี้ก็สงสัยอีกครับว่าถ้ามันแน่นเนี่ยจะเอาออกยังไง ผมมีวิธีครับ ในส่วนของวิธีการถอดลิ่มนะครับ เราจะใช้ตัวด้านถอดลิ่มนะครับ โดยเราจะใส่ ตัวด้ามวางไว้อย่างนี้ แล้วก็เอาตัวแผ่นนี้นะครับครอบกับใบมีดไว้ จากนั้นนะครับ เราทำการตอกออก เท่านี้นะครับ เราสามารถถอดลิ่มออกมาได้ แล้วก็ถอดใบมีดออกมาได้ เป็นอันการเปลี่ยนใบมีดสำเร็จครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตัวจานตัดโคนตัวนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนใบมีดได้เร็ว เปลี่ยนได้ไว ประหยัดค่าน็อต แล้วก็ไม่เสียเวลาเปลี่ยนน็อตด้วยนะครับ คุณลูกค้าหลายคนอาจจะเจอปัญหาในการเปลี่ยนใบมีดกลางไร่นะครับ อย่างเช่นใบมีดเกิดการสึกนะครับ แล้วก็ต้องมานั่งเปลี่ยนน็อตใส่น็อตเข้าไปใหม่ เพื่อยึดกับใบมีดนะครับ แต่ตัวนี้นะครับตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอน เพียงแค่ใส่ใบมีด ใส่ลิ่ม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับท่านใด ที่อยากจะติดต่อสอบถาม สามารถสอบถามเข้ามาที่ได้เพจ BKM อะไหล่รถตัดอ้อยนะครับ และขอความกรุณาช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ